สวัสดียามเช้ากับเพื่อนๆ วันนี้พี่เดียวก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้หน้าบ้านของพี่นะคะ วันนี้พี่ก็ขอนำเสนอต้นใบเงินนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้นใบเงินก็เป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ ที่ใช้ จะนำใบไปใช้ในงาน มงคลต่างๆนะคะ เช่นงานแต่งงานนะคะ ใบเงินเนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำมากนะคะ ต้องรดน้ำเขาทุกวัน บางทีเนี่ยถ้าเจอแสงแดดจัดๆเนี่ยเขาก็จะใบก็จะลู่ดูเหมือนจะเหี่ยวเฉาลงไปนะคะ แต่เรารดน้ำก็จะชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ การใช้ดินนะคะก็ใช้ดินทั่วๆไปนะคะ แต่ให้ร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆ การขยายพันธุ์ก็คือการปักชำนะคะเพื่อนๆ ปักชำง่ายๆค่ะ การดูแลรักษาเขาเนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็ให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็หามาปลูกไว้นะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ